ธกส น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ พร้อมขับเคลื่อนสู่เกษตรกรและชุมชน
ก็เป็นธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับวันศุกร์เราก็จะจับรางวัลกัน หลังจากที่เราดูรายการของคุยข่าวชาวเกษตรแล้วตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะแจกโชคกัน เราแจกกันทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะครับ ศุกร์นี้ผมก็ได้รับเกียรติจากคนหน้าเก่า แล้วก็เป็นคนเก่าที่เห็นหน้าก็รู้ละเพราะที่จริงแล้ว เอ่อ เขาจะคลุกคลีอยู่กับเราเป็นคนของธกส พาผมไปทั่วทุกภูมิภาค แล้วก็เวลามีการที่จะมอบรางวัลก็จะมาร่วม มอบโชคให้กับท่านผู้ชมด้วยพี่อ้วนหรือว่าคุณวรวิทย์นะครับสวัสดีสวัสดีพี่อ้วนวันนี้เราจะ
สวัสดีครับท่านครับ
แจกโชค
ครับเป็นเป็นประจำทุกเคย
เอ่อ หลายครั้งนะครับที่ผมไป มอบโชคตามภูมิภาคก็ไปนะ ไปที่ อะไรนะตอนนั้นไป บ้านอะไรนะ บ้านแพ้ว
มันแพรวใช่ครับ
บ้านแพ้วก็ไปจับรางวัลกัน
ก็ห่อไปจับกัน
นะไปที่ธกส เดี๋ยวจะหาโอกาสไปมอบรางวัลตามภูมิภาคอีกเดี๋ยวต่อไปเราไปบันทึกรายการก็ไปกันนะ
ได้ครับ
พี่อ้วนมาจับรางวัลคราวนี้เราจะมอบรางวัลเป็นเตา
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ครับ
สองรางวัลก่อนนะ
ครับผม
เอาเลยครับมาน้องก้อยมาเบียร์มาช่วยกัน นี่ มัน เบียร์เนี่ยมันจะล้นโต๊ะแล้วนะเนี่ยสงสัยต้อง
หาตัวใหญ่เลย
ต้องทำสักทีแล้วเพราะว่า
เป็นกล่อง
เนี่ยนี่ถ้ามองอย่างนี้เนี่ยนะครับเนี่ยจะจะสูงมากเลยนะ ก็แต่ความที่มันเป็นกระดาษแบนๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ ให้ดูมันเรียบๆนะแต่ที่จริงเยอะมาก
หนักด้วยครับ
เอานะหนักด้วยนะหนักขึ้นทุกวันพี่อ้วนจับสองรางวัลเลยนะครับเดี๋ยวผมช่วยโยนด้วยอ้าวช่วยกันน้องก้อยหนึ่งสองเอาเลยครับ
ครับผม
ได้ไหมได้แล้วนะครับโอ้ครั้งเดียวสองรางวัล
ได้แล้วครับ
พี่อ้วนอ่านเลย
ก็ต้องเหมือนเดิมครับ อุปกรณ์พิเศษครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับ ท่านแรกครับ มาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ คุณสมหมายนะครับ สี สีสีตราวงนะครับหนึ่งแปดศูนย์ทับสามหมู่ห้านะครับ
อ่า
ตำบลตำบลวัง วังอะไรวะ
วังซ่าน
วังซ่านนะครับอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
อ่าเขียนอะไรมาบ้าง
ก็เขียนว่าก็ดูรายการ ช่องเกษตรชาแนลนะครับ
โอ้นี่ นี่มีเลขที่สำคัญนะเนี่ย
อ๋อมีมีกลุ่มครับมีเป็นเป็นลูกค้าธกสนะครับ กลุ่มสามร้อยยี่สิบเก้า
นี่เลขทะเบียนสามสองเก้าเนี่ยท่านผู้ชมคนนี้เป็นลูกค้าธกสแน่นอนเลยเนี่ย เนี่ยนะครับ อ่ะนี่เป็นผู้โชคดีท่านแรก
ครับท่านที่สองนะครับมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
อ่า
คุณอัญชุรีนะครับ จันจันทคุตนะครับเจ็ดสิบสามหมู่หกนะครับตำบลหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เขียนมาว่าขอบคุณที่ผลิตรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับผม
โอ้ต้องขอบคุณดิเพราะว่ารายการนี้นอกจากดีแล้วเนี่ยยังให้เตาอบไมโครเวฟด้วย
ครับผม
เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยคุณ อัญชุลีเนี่ยนะครับ เป็นจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียง
ครับ
นครสวรรค์และก็อุทัยธานี
เขตติดต่อกันครับ
เดี๋ยว ให้พี่อ้วนจับอีกห้ารางวัลนะครับ สองรางวัลไปแล้วนะครับเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันเป็นคนจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
แล้วก็
กับอุทัยธานีครับ
อุทัยธานีนะครับ ก็มาดูว่ารางวัลใหญ่ต่อจากนี้เนี่ยพี่อ้วนจะจับให้กับใคร
ครับ ครับผม
อ่ะไม่ใช่รางวัลใหญ่สิ
รางวัลกระเป๋าครับ
อ่ากระเป๋านี่นี่นี่เดี๋ยวไปหลงเข้าใจผิด
ห้ารางวัลนะครับ
เนี่ยมันเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ของธกส
ครับ
หิ้วก็ได้
ครับสะพายก็ได้
สะพายก็ดี นะใส่อาหารก็ได้
ครับ
ใส่อุปกรณ์การเรียนไปโรงเรียนก็ดีนี่อเนกประสงค์มาก แต่จะไปเข้าข้ามตรงนี้ไปเข้าไร่เข้านานี่
ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
นี่ผมเคยเอาทดลองเอาน้ำใส่
ครับ
เอาข้าวเหนียวเอาข้าวอาหารเนี่ย
ครับ
แล้วก็สะพายไม่สายสะพายไง
ถือว่าเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ครับ
สะพายสบายนะครับใครจะได้มา มาน้องก้อยมาพี่อ้วนมา
ห้ารางวัลนะครับ
นะเบียร์นะห้ารางวัลค่อยๆช่วยกันโยนหนึ่งสองเอาโยนเลยครับ
ไม่ได้สักอัน
ยังไม่ได้เลยนะครับเหนียวนะครับยังไม่ได้อ้าวเอาใหม่หนึ่งอ้าว
เหนียวครับอันนี้เหนียว
ได้มา
สามแล้วครับ
สามแล้วนะครับ อีกทีอีกทีเอาหนึ่งสองเอาอึ๊บ เอาละครับครบแล้ว เอาพี่อ้วนลองดูซิ เอาอุปกรณ์มาช่วยแล้วนะ
ใส่เรียบร้อยแล้วครับผมเพราะถ้าไม่มีตัวนี้ก็จะมองไม่ค่อยเห็น
ได้แล้ว มีมีจังหวัดไหนบ้าง
อ่าก็มีท่านแรกนะครับมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับคุณโสภานะครับแสงเทียนงามนะครับบ้านเลขที่สี่สองสามนะครับหมู่สิบสามนะครับตำบลบ้านกาดอำเภอแม่เสรียงนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม
อ๋อ แม่เสลียงเนี่ยที่จริงเป็นอำเภอที่ใหญ่มากนะ
ครับ
นี่ที่จริงถ้าแยกเป็นจังหวัดก็แยกได้นะเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าอำเภอนี้ใหญ่มาก อ่าต่อต่อไป
ท่านที่สองนะครับมาจากจังหวัดแพร่นะครับ คุณมงคลนะครับศรีคำพานะครับบ้านเลขที่เก้าสิบสี่หมู่สองนะครับตำบลเวียง เวียง เวียง
นี่ใส่ไปสี่ตาแล้ว นะ
เขียนหวัดมากครับ
เวียงอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับอำเภอลองจังหวัดแพร่เดี๋ยวไปดูซ้ำอีกทีไม่เป็นไร
อำเภอลองนะครับจังหวัดแพร่ ครับผม
อยากให้ออกอากาศวันหยุด เขียนมาเนี่ยอยากให้ออกอากาศวันหยุดนะครับ อ่าต่อไป
ครับ ท่านที่สามนะครับ คุณกุลธิดานะครับคำเทพนะครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับหมู่สี่ ตำบล โอ้โหเขียนหวัดมากนะครับอำเภออำเภอปางจังหวัดน่านนะครับ
อำเภอปัว
ปัวใช่ไหมครับ
เออตำบลวรนคร
เขียนหวัดมากเลยครับ
อ่าอ้าวไม่เป็นไรนี่นะครับ คนอำเภอปัวนะครับ
ท่านที่สี่นะครับ คุณรัศมีโชตินะครับศรีวิชัยบ้านเลขที่หนึ่งหมู่หกนะครับตำบล เวียงของนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
อ่า ต่อต่อต่อไปต่อไป
ท่านสุดท้ายนะครับอืมอันนี้มามาโดดเลยครับ มาจากนครปฐมนะครับ คุณเฉลานะครับกสิกรรมนะครับบ้านเลขที่สามสิบหกหมู่สามตำบลบางระกำ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับผม
อ๋อบารกรรมไปทำรายการมาแล้ว
ครับผม
นะน้ำท่วม บอกว่ารายการคุยข่าวชาวเกษตร ช่องเกษตรชาแนลเวลา เก้านาฬิกาดูจาก พี เอส ไอ ช่อง ห้าสิบเอ็ด
ครับ
ก็ยินดีด้วยเป็นภาคเหนือสักสี่รางวัล แล้วก็เป็น ภาคต้องบอกที่จริงเป็นภาคกลางแต่ว่าเราจัดให้อยู่ในฝั่งตะวันตก
ใช่ครับ
นครปฐม
ครับผม
ก็ครบถ้วนนะครับ วันศุกร์นี้ก็แจกกันครบเจ็ดรางวัล พี่อ้วนเชิญชวนกันหน่อยดีไหม ให้ส่งปฏิบัติมาร่วมรายการเนี่ย
ครับก็ก็ขอเรียนเชิญนะครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องนะครับเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นประชาชนก็ดีนะครับที่ดูแลช่องห้าสิบเอ็ดนะครับเกษตรชาแนลรายการคุยข่าวชาวเกษตรนะครับเราจะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับเป็นประจำนะครับก็มาร่วมสนุกกันนะครับก็เพียงแต่เขียนไปรษณียบัตรนะครับส่งมานะครับ ที่ตู้ปน
เขียนง่ายๆนะครับ
นะครับ
เขียนง่ายๆเขียนชื่อที่อยู่อ่า
ตู้ตู้ปนสามสิบหกครับ เขียนชื่อที่อยู่มาอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบหกนะครับปนฝราชบูรณะกรุงเทพหนึ่งศูนย์
อ่า หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์นะครับก็เขียนติติงมาได้นะครับด้านหลังคำติชม
อ่าข้อเสนอแนะนะรายการต่างๆ
รับหมดนะครับ ครับผม ครับ ครับผม
ก็ขอบคุณพี่อ้วนนะขอบคุณขอบคุณมาก
ครับผมครับ ครับผม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา ติดตามชม รายการคุยข่าวชาวเกษตรกันต่อนะครับ
สำหรับธกสรางวัลแห่งความภาคภูมิ คือการได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินตาม รางวัลแห่งชีวิต คือการได้เห็นเกษตรกรไทยมีความสุขอยู่อย่างพอเพียง รางวัลแห่งความสำเร็จ คือการได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงานตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ธกส ขอตามรอยพ่อเพื่อให้ทุกชุมชนมีความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป
ธกส น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ พร้อมขับเคลื่อนสู่เกษตรกรและชุมชน